วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับ ก็ไม่ได้ไกลที่ไหนก็อยู่ในหน่วยงานเดียวกันครับ ชื่อผมเรียกชื่อเล่นแล้วกันเนาะชื่อน้องโอนะครับ ซึ่งน้องโอเนี่ยก็ทำงานร่วมกันเนี่ยก็ร่วม น่าจะเกือบ10 ปีนะครับ
ค่ะ
เกือบ10 ปีแล้วนะครับ ซึ่งในระยะหลังๆเนี่ยก็ผมก็ได้คุยธรรมะ คุยเรื่องการปฏิบัติ ในช่วงแรกการปฏิบัติก็อาจจะยังไม่ค่อยดีนักแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เท่าที่ผมได้คุยนะครับ คุยอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เห็นว่าทางน้องโอเนี่ยพัฒนาขึ้นนะครับ ด้วยความที่ว่าเข้าใจเกี่ยวกับระบบของธาตุรู้แล้วเนี่ยนะครับ การปฏิบัติมีความก้าวหน้าอย่างมากนะครับก็เลยเชิญน้องโอนะครับมาพูดคุยนะครับ เพื่อนะฮะจะได้ทุกท่านเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการปฏิบัติ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการเห็นธรรมเนี่ย นะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่จะอยู่ตามวัดนะครับหรือสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่จริงการปฏิบัติก็คือการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเข้าใจนะครับ นะครับ ก็อยากให้น้องโอนะครับ ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆญาติธรรมทุกท่านนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้รับความเมตตานะคะให้มาแบ่งปันเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย เข้าสู่เส้นทางธรรมจริงๆเนี่ยใช้คำว่าไม่นานเนาะก็ได้รับความเมตตาจากพี่หวังแหละเข้ามาช่วยดูแลตลอดเวลานะคะก็ขอย้อนกลับไป ตั้งแต่สมัย เด็กนิดนึงเอาแค่สั้นๆพอนะคะก็ โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็ครอบครัวเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนาะคุณตาเนี่ยเป็นมัคคทายกเราก็จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ใกล้กับวัด
อืม
ค่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในโซนพุทธศาสนานะแต่เราก็จะทำลักษณะที่ว่าเป็นการทำบุญ เข้าวัด ถือศีลภาวนาก็มีอยู่แค่ประมาณนั้นแหละค่ะแต่ว่าการเข้าสู่ สมาธิก็ยังไม่ได้เยอะมากจนกระทั่งพอเริ่มเรียน หนูก็ได้ไปศึกษาธรรมตามที่โรงเรียนกำหนดเนาะแต่ก็ยังด้วยความที่ยังเด็กอะค่ะก็เข้าไปได้แป๊บๆแล้วก็ออกมาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเดิม
อืม
จนกระทั่งโตขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความทุกข์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นเนี่ยตอนที่เริ่มเข้าสู่ธรรมจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ทุกข์มากในชีวิต แล้วก็มีพี่คนหนึ่ง แนะนำ บอกว่าเอ๊ะวันนี้มีหลวงพ่อท่านมาเมตตาที่ระยอง หนูก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปกราบท่านโดยที่ไม่ได้รู้จักท่านเลย ก็พอตอนเข้าไปเนี่ย ตอนนั้นด้วยความที่เราไม่ได้ศรัทธาเนาะเราก็เข้าไปตามพี่แล้วก็ท่านก็ถามว่าเราปฏิบัติยังไงหนูก็เลยบอกว่าหนูว่าเคยพุทโธอยู่ที่จมูก แล้วท่านก็ถามว่าได้ทำบ่อยไหมก็บอกว่าก็ไม่ค่อยได้ทำค่ะแต่เวลาทำรู้สึกอึดอัดท่านก็บอกว่างั้นก็ย้ายวิธีปฏิบัติลองขยายให้กว้างขึ้นให้เป็นการสัมผัสรู้เพราะเรายังเด็กมากเราเบสิกเรายังไม่เก่งเลยค่ะท่านก็พยายามขยายให้
อืม
ก็พอขยายเสร็จปั๊บณตอนนั้นเนี่ย ท่านเมตตามากๆด้วยการที่ให้เข้าไปอยู่ใกล้ใกล้ท่านระยะสักเมตรหนึ่งค่ะ
อืม
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะ ใช้คำว่าคล้ายๆการวางกรรมฐานหนูอาจจะเรียกไม่ถูกเนาะ
ครับครับ
ก็ประมาณสัก1 นาทีค่ะตอนที่อยู่ต่อหน้าท่าน
อืม
ท่านก็บอกว่า เอาล่ะก่อนหน้ามาที่เนี่ย ให้นึกเลยนะว่าอยากคิดอะไรให้คิดให้เยอะๆได้เลย เราก็เตรียมคิดค่ะเพราะโดยจริตเป็นคนที่คิดเยอะ1 นาที14เรื่องค่ะ
อืมอืม
ก็คิดได้ตลอดเวลาคิดเยอะคิดปรุงได้เยอะมาก เข้าทางเราค่ะพอไปนั่งต่อหน้าท่านปั๊บเตรียมจะคิดแล้วค่ะณตอนนั้นเนี่ยทุกอย่าง ว่างโล่งใช้คำว่าคิดอะไรไม่ออก ในขณะที่เราเนี่ยก็ใช้คำว่าอะไรล่ะคะใช้คำว่าเหมือนกับอยากลองของเนาะแต่ถึงตอนนั้นเนี่ย
อืม
ว่างว่างจริงๆว่างรู้สึกว่าตัวเอง สบายโล่งโปร่งจนถอยออกมาจากท่านถึงได้รู้ว่าอู้ตรงนั้นคืออะไรไม่รู้แต่รู้สึกว่าดีจังหลังจากนั้นก็กลับมาค่ะก็พยายามนั่งสมาธิอยากไปถึงตรงนั้นอยากไปรู้สึกแบบนั้น สุดท้ายก็ทำไม่ได้แล้วก็เริ่มแบบเอ๊ะเริ่มไปหาพี่ๆท่านอื่นว่าเขาทำกันยังไง
อืม อืมอืม
พี่ก็บอกว่าอ๋อ พี่อะวางกรรมฐานพี่อะทำสมาธิแล้วก็มีความปิติเกิดดวงแก้วหนูก็อยากได้แบบนั้นบ้างก็พยายามนั่งทำแต่ก็จริตตัวเองมันไม่ได้ค่ะไม่ชอบกับการนั่งสมาธิ
อืม
สุดท้ายทำแล้วก็หยุด แล้วก็เลิกทำไปด้วยวิธีการใช้ชีวิตธรรมดานะก็ล็อกโลภโกรธหลงทุกข์ปกติ
อืม อืม เนื่องจากว่า ผมเคยแนะนำนะครับช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยโอ้รู้สึกยังไงครับในตอนแรกมีความรู้สึกว่ายังไงครับ
ค่ะ ก็จากที่บอกว่าหนูว่าเป็นคนที่จริตเป็นคนคิดเยอะแล้วก็มีข้อแม้ในชีวิตเยอะค่ะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะงานก็เยอะโอ้ตอนนี้งานก็เครียดงานก็ทำไม่ทันชีวิตส่วนตัวก็ยุ่งวุ่นยุ่งเหยิงเหลือเกินกับการที่จะเอาอะไรสักอย่างเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องที่เรารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มภาระใช้คำว่าเพิ่มภาระนะคะก็รู้สึกแบบ แหม เราไม่มีเวลาทำหรอกหนูต้องเลี้ยงลูกหนูต้องดูแลครอบครัวพอบอกว่าเราไม่มีเวลาปั๊บ
อืม
เราอะรับรู้ด้วยใจนะคะรับรู้ถึงเจตนาดีแต่เราไม่ได้น้อมนำไปใช้ไม่ได้ลองทำ
อืม
จนวันหนึ่งเริ่มเอ๊ะทุกข์ทุกข์ทุกข์ไม่หายอะลองทำดูสักที ประกอบกับช่วงนั้นปิ๊งอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ ลูก ลูกอะค่ะเริ่มงอแง เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะลูกอะเราก็เลี้ยงมากับมือเราอะมีความมั่นใจว่าเราสามารถ control เขาได้อย่างดี แต่ไม่เห็นเป็นไปดั่งใจเราต้องการเลยค่ะก็เลยเริ่มถอยมาก้าวหนึ่งว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่แล้วแสดงว่าเราอะยึดแล้วยึดมากปรุงมาก ตาจากที่อาจารย์จากที่พี่หวังได้สอนไปนะคะหนูก็แบบว่าเอ๊ะ เคยสอนแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็เริ่มน้อมใจทำตามช่วงแรกๆค่ะจะแค่รู้สึกว่าหนึ่งเลยเริ่มรู้สึกตัวเริ่มเห็นทุกอย่างว่า มันเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปเริ่มค่อยๆสังเกตอารมณ์และจริตตัวเองค่ะ
อืม
แล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆค่ะ
คือในตอนที่พี่แนะนำครั้งแรก
ค่ะ
พี่แนะนำอะไรแล้วโอ้นำไปใช้ยังไงครับ
ค่ะ ตอนแรกหนูมองว่าเรื่องการเข้าถึงธรรมเป็นเรื่องยากสำหรับหนู พี่หวังสอนหนูเรื่องการให้มองเห็น มองว่ามองกระดาน ดูซิเห็นสีอะไร โอ้เห็นสีนั้นพี่ก็เห็นสีนั้นนะ ท่านใดก็ตามที่มองก็เห็นสีนั้น นั่นคือการรู้ แล้วก็อยู่กับรู้โดยที่ไม่ปรุง ตอนนั้นหนูยังเอ๊ะว่าหนูจะไม่ปรุงได้เหรอ ในเมื่อสีแดงมันเป็นสีแดงเข้ม สีแดงจัด สีแดง ส้มอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่พอสุดท้ายพอเราสังเกตแล้วเราก็รู้สึกว่าสังเกตก็แค่เห็น
อืม
แล้วก็ปล่อยเขาผ่านไป
อืม
เหมือนสักแต่ว่าใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็คือแบบสังเกตเห็นแล้วปล่อยผ่านไป ทำอย่างนั้นนะคะ ทำมาเรื่อยๆจนสักพักหนึ่งสักประมาณเกือบๆอาทิตย์รู้สึกว่าเอ๊ะเสถียรขึ้นอ่ะเราก็ได้เหมือนกันนะ
อืม
และพอสังเกตเป็นไปเรื่อยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มปรุงน้อยลง เพราะอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆณปัจจุบันมากขึ้นค่ะ
คือในความหมายก็คือว่าโอ้เนี่ยเข้าใจคำสอนของท่านพาหิยะใช่ไหมครับว่าเมื่อเธอมองก็สักแต่ว่ามอง
สักแต่ว่ามองใช่ค่ะ
คือมองเมื่อมีภาพมากระทบกับตาก็จบกันที่ภาพกระทบกับตา
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ปรุงแต่งต่อก็คือเห็นเหมือนทุกคนแต่เราไม่ได้ไปปรุงต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเห็นเหมือนทุกคน ใช่ค่ะ
แล้วเราทำอย่างนี้ทุกเรื่องไหมครับอย่างเสียงกระทบหูอย่างนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แรกๆก็ทำเรื่องที่ง่ายก่อนเรื่องตาแล้วก็มาเรื่องเสียงแล้วสุดท้ายก็มาเรื่องใจเพราะใจที่เวลากระทบเนี่ยมันหวิวไหวมาก
อืม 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 อืมอืม
เคยเห็นพี่คนนึงบอกว่าเวลาที่ปฏิบัติไปนานๆแล้วเนี่ยรู้สึกได้ว่าเอ้ยผมเห็นภาพเคลื่อนไหวนะเวลาที่อารมณ์จะขึ้นนะตอนนั้นหนูมีความเอ๊ะว่าเราจะเห็นได้ยังไงในเมื่อเป็นความรู้สึก
อืมอืม
แต่พอทำมาสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าเวลาที่เราจะโกรธเนี่ยเราจะเห็นความเป็นตุ่มเขาความอะไรสักอย่างของเขาขึ้นมาเพื่อให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะค่อยๆสามารถแบบ พอเห็นเอ๊ะแล้วเขาก็เขินนะคะแล้วเขาก็จะหายไป
อืมอืมอันนี้คืออารมณ์ที่เขาเรียกว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางจิต
ค่ะใช่ค่ะ
ทางใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่มันขึ้นมาแล้วเราก็เห็น
ที่ขึ้นมาใช่ค่ะ
แล้วเราก็สักแต่ว่าเหมือนกับตากระทบรูป
ใช่ค่ะ
อยากจะให้น้องโอเล่านิดนึงนะครับไอ้ความเห็นที่ว่าสมัยก่อนก็คิดว่าไอ้การปฏิบัติเนี่ยมันเป็นภาระ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราเห็นจริงๆเห็นแจ้งแล้วเนี่ยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้
ค่ะ
ธรรมะกับโลกเนี่ย
ค่ะ
อยากให้น้องโออธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงว่าไอ้การที่เราเปลี่ยนความเห็นเป็นมุมมองใหม่เนี่ยเพื่อจะได้ท่านผู้ชมเนี่ยก็จะได้ทราบว่าที่จริงการปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เป็นภาระเพราะผมมีคำถามแบบนี้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะเหมือนกับมันจะต้องทำงานสองอย่างถูกไหมครับ
ค่ะ
อยากให้น้องโอเนี่ยนะฮะหลังจากที่เข้าใจแล้วเนี่ย
ค่ะ
อยากจะให้อธิบายเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นนะครับ
ค่ะก็เอาที่ตัวหนูเองเนาะตอนแรกหนูรู้สึกเลยว่าหนูเริ่มไม่ได้หรอกมันเป็นภาระหนูจะต้องมีสมาธิต้องรู้สึกตัวตลอดเวลาในขณะที่งานก็ต้องคิดค่ะ เราก็เริ่มทำไอ้สิ่งที่ง่ายๆก่อนว่าเวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ได้ฟุ้งมากเนาะ
อืมอืม
ก็มาลองปรับดูค่อยๆปรับไปเรื่อยๆสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือเวลาที่เราได้รู้สึกตัวและทำงานเรามีสมาธิมากกว่าปกติแทนที่เราจะคิดเรื่องงานแล้วก็จะฟุ้งไปเรื่องอื่นด้วย
อืมอืม
แต่กลายเป็นว่าเราอะใช้ในเบื้องต้นที่เรามีสมาธิค่ะทำให้งานรวดเร็วขึ้น
อืมอืม
ถูกต้องขึ้นและเราก็ทำเอ๊ะทำไมปกติงาน หนึ่งงานเนี่ยเสร็จสมมติเราใช้เวลา1ชั่วโมงเอ๊ะครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะเพราะว่าเรามีสมาธิเราไม่ได้ฟุ้ง
อืมอืม อืมอืม
พอเริ่มใช้ไปเรื่อยความรู้สึกว่ารู้ตัวเบาๆแล้วก็มีความคิดเป็นช่วงๆแต่รู้ว่าคิด
อืมอืม
ค่ะก็ยิ่งไปได้ไวยิ่งรู้สึกว่ามันสบายแล้วมันเปิดโล่งแล้วก็ไม่เครียดสิ่งที่ได้คือ
อืม
ได้จริงๆค่ะคือนำมาใช้ด้วยกันได้จริงๆรวมถึงการนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวัน จากที่ขับรถเคยเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด
อืมครับ
พอขับรถก็มีความรู้สึกว่าขับรถด้วยความโปร่ง สบายลง
อืม
รู้สึกตัวเบาๆแต่ก็ไม่ได้โกรธใครบนท้องถนนค่ะ
อืมอืม
แต่ที่รู้สึกว่า ต่างจากที่คิดมากๆเลยก็คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าการเข้าถึงธรรมเนี่ยทุกคนจะต้อง นิ่งพูดน้อยมี สมาธิแบบว่าเดินช้าๆอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วไม่เลย
อืม อืม
การรู้สึกตัวที่เบาๆเรายังใช้ชีวิตได้กับทุกคนในปกติเราไม่ได้เป็นคนที่ฉันกลายเป็นผู้
อืมอืมครับ
วิเศษหรือคุยกับใครไม่ได้เราใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขแล้วก็ใจอะค่ะจะไม่ได้เคลื่อนมากก็แค่จะขยับเล็กน้อยถ้าเกิดว่าอย่างหนูอาจจะยังไม่เก่งพอหนูก็จะขยับเล็กน้อยแต่ว่าไม่เคลื่อนดีใจสูงสุดเสียใจต่ำสุดเมื่อเวลาโดนดุหรือตำหนิ
อืม อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าเรากลางๆแล้วก็สามารถทำให้ชีวิตเนี่ย complete อะค่ะ
น้องอยากให้น้องโอ เรียกว่าเล่าถึงเนี่ย
ค่ะ
ระยะเวลาที่น้องโอจากวันที่ว่าจิตมันพลิกเนี่ย
ค่ะ
จนถึงเวลาวันเนี้ยใช้เวลากี่เดือนครับ
ค่ะ ของหนูเนี่ยกลมๆน่าจะประมาณสัก5-6เดือนค่ะ
มันคือมันแค่หลักเดือนเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช้แค่หลักเดือนค่ะ
จากของเดิมเนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีๆใช่ไหมครับก็ยังหมุนวนที่เดิมใช่ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ หมุนวนใช่ค่ะ
พอเราใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนพระท่านพายะเมื่อมองเมื่อเพลิมองก็สักแต่ว่ามอง
ค่ะ ค่ะ ก็สักแต่ว่ามองใช่ค่ะ
นะฮะเมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟังเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นมาก็สักแต่ว่าอารมณ์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
แค่ตรงนี้เองใช่ไหมมันก็เลยเข้าใจว่ามันแยกคนละส่วน
แค่ตรงนี้ ใช่ค่ะ
ครับ อยากให้น้องโอเล่าประสบการณ์ที่เกิดการแก้ปัญหาในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางบ้านหรืออะไรสักหนึ่งเรื่องก็ได้ครับที่เราคิดว่าโอ้เรื่องนี้มันเด็ดมากเลยนะเราสามารถแก้ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะฟุ้งไปแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้จริงๆจริงๆมีหลายเรื่องเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยจะนำสภาวะมาเล่าให้พี่ฟังทุกวันว่านะวันนี้หนูเจออะไรโดยเฉพาะช่วงไหนที่รู้สึกว่า
ให้น้อง สัก เลือกสักเรื่องก็ได้ครับ
เราจะเริ่มนิ่งเราจะเริ่มไปได้เรื่อยๆค่ะจะเริ่มก้าวหน้าว่าอย่างนั้นก็จะมีสิ่งทดสอบมาเรื่อยๆเท้าความก่อนแรกๆสิ่งทดสอบเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูมีความทุกข์ใจอยู่หน่อยๆว่าเอ๊ะทำไมพี่ปฏิบัติท่านอื่นน่ะ เขาก้าวหน้ากันอย่างรวดเร็วแต่เราเนี่ยพอจะขยับขึ้นแต่ละทีจากที่ว่างสัก20จะขึ้นว่าง25จะขึ้นว่าง30ทุกครั้งจะมีสิ่งที่กระทบที่เป็นตัวกระทบใหญ่อะเราก็รู้สึกท้อใจว่าอู้ทำไมฉันโดนอีกแล้ว
อืมอืม
ค่ะสุดท้ายแล้วเราก็ แต่จริงๆสิ่งที่กระทบเนี่ยทำให้เราก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งเช่นกันดังนั้นหนูเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านที่ปฏิบัติก็จะมีสิ่งกระทบกลับมาเช่นกันก็เป็นกำลังใจให้นะคะว่าสิ่งที่กระทบเนี่ยจะเหมือนเป็น
อืม
ตัวลองสนามซ้อมเพื่อให้เราได้มีความเข้มแข็งในการเดินทางมากยิ่งขึ้น สำหรับหนูก็จะมีหลายเรื่องเนาะถ้าเป็นอย่างเรื่องครอบครัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่จริตโกรธง่ายโมโหง่าย เวลาที่โมโหปั๊บเนี่ยเราจะร้อนเราจะหงุดหงิดแล้วก็จะนำพาให้ในบ้านค่ะก็จะร้อนหงุดหงิดเช่นกัน
อืม
พอรู้สึกว่าเราเข้าถึงตรงเนี้ยใดๆก็ตามที่เราเห็นน่ะมันไม่ได้ใช่เรื่องน่าหงุดหงิดเราก็แค่ฟังเราก็ผ่านต่อให้เป็นเรื่องทุกข์ฟังเราก็ผ่านดังนั้นเราเองเนี่ย พอคนอื่นรู้สึกว่าคนอื่นไม่ได้กระทบเราเราก็จะไม่กระทบใครบรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้บรรยากาศในบ้านก็จะเปลี่ยนเพราะว่าพอไม่มีใครกระทบใครสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันจะกระทบเขาก็จะหยุดของเขาไปเองเหมือนกับเขาทดสอบจนพอแล้ว
อืม ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
เหมือนเราไม่ไปเพิ่มให้เกิดก็เรียกว่าแรงสูงขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเราหยุดเนี่ยเราหยุดนะครับ คนอื่นเขาต้องหยุดตามเราเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อยากให้น้องโอนะครับก็เนื่องจากว่าก็ การปฏิบัติก็พัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
อยากให้น้องโอเนี่ยนะครับก็ฝากถึงนะครับ ทุกท่านที่ได้ชมรายการรู้กายเห็นจิตรู้จิตเห็นธรรมเนี่ยน้องโอเนี่ยอยากจะฝากอะไรให้เพื่อให้เป็นกำลังใจกับคนรุ่นใหม่ที่ว่าเพิ่งเดินเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สิ่งที่ว่าประสบการณ์จากของเราที่เราเจอเนี่ยอยากจะแบ่งปันอะไรก็ เชิญแบ่งปันได้เลยครับ
ได้เลยค่ะก็ขอเชิญท่านที่เพิ่งเริ่มนะคะหรือเริ่มสนใจในทางธรรมเนาะก็จะบอกทุกท่านว่าเรื่องการเข้าถึงธรรมอะค่ะอย่างที่อาจารย์ได้แนะนำตั้งแต่ต้นว่าเราไม่ต้องบวชเราไม่ต้องใส่ชุดเราเข้าถึงทางธรรมด้วยใจของเราที่น้อมใจแล้วก็ค่อยๆปฏิบัติซึ่งเส้นทางเนี้ย ไม่ได้ยากแล้วการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างน้อยๆที่สุดเลยอะเราเห็นว่าการใช้ชีวิตของเราอะดำเนินได้สบายขึ้น smooth ขึ้นแล้วก็จิตใจเป็นสุขมากขึ้น ค่ะก็เราเชื่อว่าถ้าน้องโอทำได้เนาะทุกท่านที่เริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆน้อมนำจากคำสอนของอาจารย์เนี่ยก็จะทำได้เช่นกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ
ครับก็ น้องโอนะครับก็ทำงานร่วมกับผมมาเนี่ยนะก็ จะร่วม10 ปีแล้วนะครับก็ผมก็ได้มีการพูดคุยอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งช่วง2 ปีหลังเนี่ยผมก็จะมีการ คุยมากขึ้น น้องโอนี่ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับที่ว่า มีการปฏิบัติตามแนวทาง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโดยใช้บทพยสูต
ค่ะ
รนะครับ ก็คือสักแต่ว่านั่นเองนะครับ สักแต่ว่าเนี่ยก็ทำไม่ยากครับเมื่อมองก็สักแต่ว่ามองเมื่อได้ยินเสียงก็สักแต่ เมื่อได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินนะครับเมื่ออารมณ์เกิดขึ้นก็สักแต่ว่าอารมณ์เกิดขึ้นทำเท่านี้เองนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรามีลักษณะการทำเช่นนี้ สักแต่ว่าเนี่ยนะครับ พอสักแต่ว่าปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นทางเดินพอทางเดินปุ๊บเนี่ยนะครับสักแต่ว่าเรื่อยๆนะครับไม่สนใจในสิ่งที่กระทบสิ่งที่ปรุงแต่งนะครับใจก็จะลอยอิสระใจก็จะมีคุณภาพใจก็จะว่าง ก็ จะเข้าสู่ผลนะครับ มรรคนี่คือสักแต่ว่าผลก็คือความว่างจากตัวเราของเรานะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ผลเช่นเดียวกัน ทุกท่านถ้าเกิดว่าปฏิบัติตามนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ ผมก็เลยวันนี้ก็เลยนะครับ เชิญน้องโอเนี่ยมาร่วมสนทนานะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจนะครับว่าวิธีการเนี่ย สักแต่ว่าเนี่ยก็สามารถเข้าถึงธรรมได้ และการเข้าถึงธรรมเนี่ยไม่จำเป็นนะฮะที่คุณ จะต้องไปที่วัดนะฮะต้องไปใส่ชุดขาวต้องปฏิบัติหลายๆวันนะครับเพียงแต่คุณเข้าใจคำว่าสักแต่ว่านะครับมันก็สามารถที่จะไปถึงผลนิพพานได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโอนะครับ ที่มาแบ่งปันนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีๆนะครับสำหรับคนอื่นๆนะครับ แล้วผมก็คาดว่านะครับ ในการปฏิบัติเนี่ยไม่นานนะครับ จิตใจก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ แล้วก็กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ผมก็จะ นำคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ โดยสัมภาษณ์คนที่ปฏิบัติและเข้าถึงธรรมลักษณะนี้มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ